วัสดีครับผมอ่าเมื่อนี้เขาก็มาพ้อกับงานซ่อมครับเมื่อนี้ งานซ่อมดอกลำโพงครับ มีหลายอาการมากเลยครับ วอยไหม้วอยแตกสไปเดอร์แตกข้อขาดครับเมื่อนี้อ่า ตัวนี้ก็เขากำลังสิ ครับตัวนี้เขาซ่อมไปแล้วครับตัวนี้ตัวนี้ก็ตั้งวอยเรียบร้อยตัวนี้ซ่อมแล้วครับเป็นดอก เจ บี ครับ นี่ครับผม ทำมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอย่างสวยงามครับเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสไปเดอร์ครับตัวนี้ ตัวนี้สไปเดอร์ข้อแตกครับตัวนี้สไปเดอร์แตกเปลี่ยนวอยครับ นี่ครับ เปลี่ยนวอยครับเปลี่ยนผ้ากระดาษขอบครับ ตัวนี้ ครับผมนี่ประมาณสภาพนี้ครับ เป็นวอย เป็นวอยโลมิเนียมครับตัวนี้วอยโลมิเนียมครับ ตากแดดไว้ก่อนครับ อันเจ้ามาเคาะเซ็กอีหยังก็ได้นี่
บ่มันดังบ่
สร้างยังก็
ว่ามันดังอยู่บ่
เออเจ้า มันดังอยู่บ่วะดิ
เออดังอยู่บ่มันก็ดังเด้ดิ
เจ้านี่เป็นตัวกินลำโพงเลยเจ้านี่
คือจังเคาะเคาะคือจังบักแตงโมก็ได้โหมัน
แม่นบ่
มันสุกบ่สุก
บ่สู้โอ้ปานนั้นบ่ได้นี่โอ้เก่งปานนั้นบ่เจ้าโอ้มาตรฐานอีหลีครับผมตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
ยิงกันเนาะ
ผม มีแต่ดอกตายครับนี่นะครับหัวหน้าเขาไปจัดการเองนี่ ตายเบิดครับ เมื่อนี้
มาทานครับมาทาน
มาตรฐานครับ คอแตกแสลกขาด มุนอุ้ยปุ้ยครับผมอ่า
โอ้หาไปตูเปล่ากันนะ
ครับผมนี่ครับอันนี้ก็ ถาวอยกันอยู่ครับ ว่าง่ายๆมื้อนี้จนอะไรเบิดครับผม อะไรเบิดครับ ซ่อมประมาณแปดดอกครับมื้อนี้ อันนี้เขาก็สิเคลียร์ของให้ลูกค้าครับ ส่งลูกค้าครับมื้อนี้ ส่งให้ลูกค้าครับ อันนี้อันเจ้าเกี้ยไว้ยังก็คือบ่คือบ่ปิดไว้นะสัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดให้ครับเปลี่ยนเหลี่ยมครับเปลี่ยนเหลี่ยม
เปลี่ยนแหลม
เปลี่ยนเหลี่ยม
อันอันนี้มันเป็นแหลมยี่ห้อยังก็
เหลี่ยมกับจิริตครับ
อันนั้นก็
เหลี่ยมกับจิริต
มันบ่คักว่ะ
บ่คัก
แหลมกระชิดเลย
ถึงซื้อไหมล่ะ
เออโอเคครับโอ้ยว่าเป็นตาว่าเป็นตาอัน
นี่ฟ้าไหมครับ
อันซิปดีเนาะแหลมตัวนี้เนาะกระจิตลิดมาเถอะเออ เป็นตาเสียงดีครับผมอ่าโอเคครับผมสวัสดีครับ